สื่อหลายสำนักรายงานข่าวการขึ้นราคาของสินค้าและบริการถี่ขึ้นมากในช่วงนี้ ซึ่งสาเหตุมาจากเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นมากของไทย โดยข้อมูลล่าสุดในเดือนมิถุนายน พบว่าเงินเฟ้อไทยพุ่งแตะระดับ 7.7% สูงที่สุดในรอบ 14 ปี และยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงต่อเนื่อง ตามราคาพลังงานและอาหาร สอดคล้องกับสถานการณ์เงินเฟ้อทั่วโลก ที่พบว่าเงินเฟ้อล้วนปรับสูงขึ้นในทุกภูมิภาค นำโดยสหรัฐที่มีอัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นเป็น 9.1% ในเดือนมิถุนายนปี 2022 เป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบ 40 ปี เช่นเดียวกับสหราชอาณาจักรที่อัตราเงินเฟ้อในเดือนมิถุนายน ปี 2022 สูงที่สุดในรอบ 30 ปี ทั้งนี้สาเหตุหลักที่ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นมาก มาจากปัญหาอุปทานคอขวด ซึ่งก็คือการที่ภาวะห่วงโซ่อุปทานต้องสะดุดลง เช่น การขนส่งหยุดชะงัก การผลิตไม่ทันความต้องการ และการส่งมอบสินค้าล่าช้า เป็นต้น อีกทั้งนโยบายควบคุมโควิดของจีนที่เข้มงวด ปัญหาสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนที่นำมาสู่การขาดแคลนพลังงาน และมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย ยิ่งซ้ำเติมปัญหาอุปทานคอขวดทั้งสิ้น จากภาวะเงินเฟ้อทั่วโลกที่เร่งตัวในระดับสูง ทำให้ส่งผลกระทบต่อภาวะเงินเฟ้อของไทยในด้านราคาพลังงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียกับยูเครน และมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากชาติตะวันตก นอกจากนี้ยังกระทบต่อราคาอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นจากต้นทุนวัตถุดิบในตลาดโลกที่สูงขึ้น เมื่อพิจารณาตัวเลขเงินเฟ้อของไทย ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน 2022 พบว่าราคาสินค้าเกือบทุกอย่างปรับสูงขึ้น โดยสินค้า 3 อันดับแรก เพิ่มขึ้นสูงสุดได้แก่ กลุ่มเนื้อสัตว์ ตามด้วยกลุ่มไฟฟ้า เชื้อเพลิง น้ำประปา และแสงสว่าง และกลุ่มพาหนะ การขนส่ง และการสื่อสาร ซึ่งล้วนแล้วเพิ่มขึ้นมากกว่า 10% ในขณะที่ราคาสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นเกือบทุกด้าน แล้วคนไทยพร้อมแค่ไหนกับการรับมือค่าใช้จ่ายในยุคข้าวยากหมากแพง EIC วิเคราะห์ข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าในปี 2021 ครัวเรือนไทยถึง 31.8% เป็นกลุ่มที่มีรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย แม้ยังไม่เจอกับปัญหาเงินเฟ้อรุนแรง นอกจากนี้ยังมีกลุ่มครัวเรือนอีกไม่น้อย ที่มีเงินเหลือเก็บไม่ถึง 5% ของรายได้ต่อเดือน เสี่ยงที่จะกลายเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้ไม่พอกับรายจ่าย โดยกลุ่มคนที่มีรายได้ไม่พอรายจ่าย และกลุ่มคนเงินเหลือเก็บน้อย เป็นกลุ่มที่ฐานะทางการเงินน่าเป็นห่วงมากที่สุด เนื่องจากมีรายได้เฉลี่ยและสภาพคล่องน้อยกว่าคนกลุ่มอื่น ในขณะที่มีสัดส่วนหนี้และภาระการชำระหนี้ที่มากกว่ากลุ่มอื่น นอกจากนี้คาดว่ากลุ่มคนรายได้ไม่พอรายจ่าย และกลุ่มคนเงินเหลือเก็บน้อย จะเพิ่มสัดส่วนมากขึ้นอีกในปีนี้ เป็น 43% ของจำนวนครัวเรือนไทยทั้งหมด หรือในกรณีเลวร้ายอาจเพิ่มขึ้นถึง 47% เลยทีเดียว อย่างไรก็ดี ใช่ว่าปัญหาเงินเฟ้อสูงกระทบแค่กลุ่มครัวเรือนรายได้น้อยเท่านั้น แต่ย่อมกระทบกลุ่มคนในทุกระดับรายได้ ทั้งนี้ EIC พบข้อมูลที่น่าสนใจว่า ในเชิงการเปลี่ยนแปลงไปสู่กลุ่มคนรายได้ไม่พอรายจ่าย กลุ่มชนชั้นกลางมีจำนวนครัวเรือนที่มีปัญหาเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่ากลุ่มอื่น สอดคล้องกับข้อมูลที่พบว่าครัวเรือนกลุ่มที่มีเงินเก็บลดลงมาก จะเป็นกลุ่มที่มีรายได้หลักมาจากนอกภาคเกษตร หรือครัวเรือนที่ไม่ได้เป็นเกษตรกร เช่น ครัวเรือนที่ทำงานอยู่ในภาคการผลิต หรือบริการ ซึ่งรายได้จะเติบโตช้ากว่า และส่วนใหญ่มักเป็นกลุ่มชนชั้นกลาง ในทางกลับกัน กลุ่มครัวเรือนที่มีรายได้จากภาคเกษตร มีส่วนได้รับประโยชน์จากราคาสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้น EIC ประเมินว่าในบรรดาคนที่จะเผชิญปัญหารายได้ที่ไม่พอใช้จ่ายนั้น ก็ยังมีระดับความเสี่ยงและความเปราะบางที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสถานะทางการเงินของแต่ละครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นสภาพคล่องและระดับหนี้ที่มี โดย EIC ได้จัดกลุ่มครัวเรือนที่มีปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่ายออกเป็น 3 กลุ่มคือ 1. กลุ่มความเสี่ยงสูง ซึ่งเป็นกลุ่มที่รายได้ไม่พอ แต่ยังมีเงินเก็บที่สะสมไว้ สามารถนำออกมาใช้จ่ายชดเชยส่วนที่รายได้ไม่เพียงพอได้ คนกลุ่มนี้มีจำนวนไม่น้อยถึง 3,500,000 ครัวเรือน หรือคิดเป็น 15% 2. กลุ่มความเสี่ยงสูงมาก มีสถานะทางการเงินที่แย่กว่ากลุ่มก่อนหน้า คือมีปัญหาทั้งรายได้ไม่พอ และยังมีเงินเก็บไม่เพียงพออีกด้วย โดยคนกลุ่มนี้อาจแก้ปัญหาโดยการกู้ยืมมาใช้จ่าย เพราะยังมีหนี้ไม่สูงมากนัก คนกลุ่มนี้มีจำนวนพอๆกันกับกลุ่มแรกที่เรา 3,400,000 ครัวเรือน และ 3. กลุ่มความเสี่ยงสูงที่สุด เป็นกลุ่มที่มีปัญหาเศรษฐกิจรอบด้าน ทั้งรายได้ที่ไม่พอ และเงินเก็บที่ไม่มี อีกทั้งยังมีหนี้สูง เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่สถานะทางการเงินเข้าขั้นวิกฤต กลุ่มนี้มีจำนวนราว 850,000 ครัวเรือน ด้วยสถานการณ์และระดับความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน การปรับตัวของครัวเรือนรวมถึงมาตรการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับครัวเรือนเหล่านี้ ย่อมต้องมีความแตกต่าง และเหมาะสมกับเงื่อนไขของแต่ละกลุ่ม มาตรการลดค่าครองชีพในสินค้าและบริการที่จำเป็นสำคัญกับทั้ง 3 กลุ่ม รวมถึงการช่วยเหลือด้านรายได้ อาทิเงินโอน ถือว่ามีความสำคัญที่ภาครัฐต้องจัดสรรให้อย่างเฉพาะเจาะจง โดยเฉพาะในกลุ่มความเสี่ยงสูงที่สุด ซึ่งเป็นกลุ่มที่น่าห่วงมากที่สุด อาจต้องมีการเพิ่มสิทธิสวัสดิการมากกว่ากลุ่มอื่น นอกเหนือจากด้านรายได้และรายจ่ายแล้วหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มที่มีปัญหามาก ควรมีการจัดสรรมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำที่มีเงื่อนไขการผ่อนชำระ สอดคล้องกับระดับรายได้ เพื่อช่วยเหลือด้านสภาพคล่องสำหรับกลุ่มที่ยังพอมีความสามารถในการกู้ยืมได้ ในขณะที่กลุ่มเสี่ยงสูงที่สุด ซึ่งมีปัญหาการเงินขั้นวิกฤต อาจจำเป็นต้องใช้มาตรการพักชำระ ในการช่วยเหลือโดยพิจารณาเป็นรายบุคคล เนื่องจากบางราย อาจไม่สามารถกู้ยืมหนี้ใหม่ได้แล้ว นอกจากนี้เพื่อแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน ควรมีมาตรการส่งเสริมการพัฒนาความสามารถในการหารายได้ รวมถึงการสร้างวินัยทางการเงินแก่คนไทย โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่ต้องเผชิญปัญหารายได้ไม่พอรายจ่าย ซึ่งจะเป็นมาตรการที่ช่วยบรรเทาปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่าย ไปจนถึงการฟื้นฟูสถานะทางการเงินที่เปราะบาง การเข้ามาดูแลและหามาตรการรองรับ ถือเป็นสิ่งเร่งด่วนที่ภาครัฐควรให้ความสำคัญ ก่อนที่ความเสียหายในภาคครัวเรือนจะขยายเป็นวงกว้าง และตอกย้ำความเปราะบางแก่เศรษฐกิจของไทย